สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็มาให้ดูแปลงกระถินอัปเดตเลยนะครับ แปลงกระถินเนี่ยพอเวลาผมดันอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยรอดินให้ไถได้ไถก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวหญ้าจะขึ้นนะ ไถก่อนเลยมันจะมีเศษไม้เศษเล็กอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็จอดเก็บเอานะครับ บอกคนงานจอดเก็บเอานะ อันนี้เดี๋ยวพอไถเสร็จปุ๊บเนี่ย รอมันแห้งนะครับรอมันแห้ง ผมจะปรับที่นะครับ ผมจะปั่นนะอันนี้มันนูนกลางเนี่ยเห็นได้ชัดเลย หัวต่ำนะครับ ตรงเนี้ยต่ำ เดี๋ยวจะดันนะครับ เดี๋ยวจะเอาผาหลังมาให้ดูนะผาหลังเกตเนี่ย มันไม่ใช่เกรดเดอร์นะครับผาหลังที่มันยกได้นะเอาไว้สำหรับปรับนามาสำหรับ ปรับที่ไร่ก็ได้นิดๆหน่อยๆนะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นดอยมากนะครับ อันนี้คือไถพนมนะครับไถออก นะครับ นะไถออก ถ้าไถเข้าก็ไถจาก ริมแปลงเข้ามาเรียกไถเข้านะ ไถเข้าไถออกแล้วแต่นะครับว่าที่เนี่ยมันนูนข้างหรือมันนูนกลางนะครับ ถ้ามันนูนกลางแสดงว่าเขาไถออกไว้เราก็ต้องไถเข้าในรอบต่อไปนะครับ ถ้าที่กลางๆเนี่ยนะตรงกลางไร่เราเนี่ยมันเป็นแอ่ง เราก็ต้องไถออกนะครับ เราไม่ต้องไถเข้าแค่นั้นเอง รถก็จะเป๋ๆหน่อยนะต้องขันกลางเข้านะขันกลางออก ไม่ใช่สิ เป๋เนี่ยขันกลางออกนะครับ ขันกลางเข้าก็คือลูกหน้าลูกแรกเนี่ยมันเข้าลึกเกินนะครับลูกหลังไม่เข้าอีเป๋ไม่จิกดินทำให้เป๋ไงนะครับ ขี้เมาเนี่ยมันเป๋นะครับแค่นั้นเองไม่มีหลักการง่ายๆนะครับ ไถยังไงให้มันเสมอให้มันเรียบแค่นั้นเองลองไปเรื่อยๆครับถ้าใครออกรถมาใหม่อ่ะลองไปเรื่อยๆครับ คุณไม่ต้องขยับอีเป๋ครับคุณลองขยับแขนกลางนะครับแล้วก็เอาลูกหน้าให้ขึ้นมากกว่าลูกหลังประมาณ10 เซนแค่นั้นเอง มันก็จะไถ ได้ตรงแล้วแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ถือว่าเป๋นะครับ ใหม่ๆเราอาจจะไม่รู้ว่ามันเป๋มันเป็นยังไงนะไถไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แต่ถ้าดินแข็งๆหรือว่าดินมันไม่เสมอเนี่ยยังไงก็เป๋นะครับตั้งตรงยังไงก็เป๋มันแล้วแต่ดินนะครับ เนี่ยเปิดดินใหม่เนี่ยดินไม่ได้ไถมา3 ปีอ่ะนะครับ ดินไม่ได้ไถมา3 ปีอ่ะ ยังไงก็เป๋ นะเพราะว่ารถผมเนี่ยมันเป็น50แรงมันไม่มีเวทนะครับ เวทหน้าเวทหลังไม่มีนะครับ รถพวกเนี้ยเวทหน้าเวทหลังไม่มีนะครับรถที่ลงนาเนี่ยไม่เอาเวทนะครับ รถมันจะเบานะ ถ้าตั้งลึกมันก็เป๋นะครับแค่นั้นเอง ตั้งลึกแล้วดินมันเหนียวมันแข็งเนี่ยก็เป๋ยังไงก็เป๋นะครับแค่นั้น เนี่ยดินกำลังสวยเลยนะครับแต่ไม่หยอดนะ ถ้าที่มันสวย ไม่ต้องปรับเนี่ยผมหยอดไปแล้วนะครับไถอีกรอบนึงนะแปรอีกรอบนึงปั่นหยอดเลยแต่ว่า ที่มันไม่ได้นะครับ ที่ไม่ได้ผมไม่ทำ ทำไปมันไม่ดีอะนะครับทำไปแล้วมันไม่ดีผมไม่ทำนะครับแค่นั้นเอง ก็เดี๋ยวรอดินแห้งสัก 2-3 วันถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวจะมาเกรดเดอร์ให้ดูนะครับโอเคก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ